สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นจุดที่2ที่เราเช็คอินวันนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ลำตะคองค่ะทุกคนค่ะนี่อ่ะเป็นไงคะ
แม่ทุกคนตรงนั้นมีวัดด้วย
ไหนคะลูก โอ้ ตาดีมากค่ะ ตรงนู้นมีวัดด้วย เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศนะคะ อันนี้อยู่ด้านใน ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องรูปปั้น เครื่องปั้นพวกนี้นะคะ เดี๋ยวไปชมกันจ้า ตรงนี้เลยค่ะ
อันนี้นะไม่ นี่นะ
เครื่องปั้นดินเผานะจ๊ะ
และแขกมันมีอันเครื่อง
มาค่ะลูกค่ะโอ้ยซ้อยม ลมอ่ะลูก
ลมเย็นมาก
ลมเย็นเลยอ่ะ สวยไหมคะ
ดูดิแม่
ค่ะลูก
บ้านตรงนี้ยิ่งคือเหมือนเราอยู่ใกล้วัดเย็น
ใช่ไหมคะ กว้างมากๆ
เขาก็ระวังหน่อย
ไป